ไตรพุทธ หญิงอาภัสเป็นพิธีกรสุดมันหรือ ต้น ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากรายการชื่อว่าคอชูล่าคนรู้ใจ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่รายการกีเศรษฐีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองรายการชูไนท์โชว์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะและพงนานาและพงนานาสุดที่เป็นรายการครอคุณต่อยและก็คุณรายการพงหน้าโดดเด็ดเนี่ยก็ด้วยพงหน้าหน้าสุดในรายการชูไนท์โชว์จริงก็ด้วย พงหน้าหน้าสุดในรายการครอคุณต่อยคู่กับโรตีตาลวัฒน์รักคุณศรีและด้วยครับ และปัจจุบันนี้เป็นรายการตลอดในรายการหนึ่งก็คือชูเดย์โชว์คนเรื่องราวของโคกกันไหนในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ